เบลล่า ราณี เผยภาพเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช ถวายทองคำเพื่อนำไปหุ้มปลียอดพระธาตุเชิงชุม เป็นภาพที่คุ้นชินติดตัวนางเอกสาวเบลล่า ราณีแคมเปนไปแล้วสำหรับภาพเข้าวัดทำบุญหรือการทำความดีบริจาคช่วยเหลือต่างๆ และล่าสุดถือฤกษ์งามยามดีในเช้าวันนี้ ออกมาโพสต์ภาพสวมชุดไทยงดงาม เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร พร้อมข้อความว่า สมเด็จพระสังฆราชประทานวโรกาสให้เข้าเฝ้า ถวายทองคำให้ทรงอธิษฐานจิต เพื่อนำไปหุ้มปลียอดพระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนคร ร่วมกับคณะศรัทธาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ โดยก่อนหน้านี้พลอยผู้จัดของเบลล่าได้โพสต์บอกว่า เนื่องจากปีที่แล้วน้องเบลล่าได้มีโอกาสรำถวายพระธาตุเชิงชุม พลอยและน้องจึงมีโอกาสทราบข่าวบุญการบูรณะปิดทองพระธาตุ เราจึงได้บอกบุญรวบรวมปัจจัยส่วนตัว และจากกัลยาณมิตรรวมทั้งสิ้น ทองคำ หนึ่งร้อยสามจุดสามห้า บาท ประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งกว่า และปัจจัยเงินสดอีกบางส่วนเพื่อถวายทองคำหุ้มปียอดพระธาตุเชิงชุม พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนคร ตอนนี้พวกเราได้นำทองคำและปัจจัยที่จัดเตรียมไว้ มอบให้แก่ทางวัดเพื่อไปดำเนินการจัดสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จึงขออนุโมทนาบุญแก่ทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ